ใครว่าน้องไงเดี๋ยวใครว่าน้อง้
โอ ป้าไม่อยู่ โอ้ไม่มาโอ้มานี่มา
ฮะ ใครว่า
โอ้
ฮะใครว่าน้องไงเดี๋ยว ฮะทุกคนว่าน้องเลย นี่น้องเล่นดูยัง
โอ
อาบน้ำเรียบ้ร้อย
พยายามมาไม่เลย
ไออาบน้ำเรียบร้อยอ่ะเนี่ย ป้าไม่อยู่ไงเศร้านะ
ป้ามีใครพาเที่ยวป้าไม่อยู่
เอาไปไหนอ่ะ
ป้ากลับบ้าน
เอาเหรอกี่วันละ
เดือนนึงน่ะ
โอ
ไปบ้านพี่เลย
้
นี่นี่นี่
ไปทำบ้านพี่สาวพี่เลย
ดูสัตว์บ้านนี้นะดูสัตว์บ้านนี้ทั้ง
อ๋อ ไปทำอะไรนะ
ป้าไปช่วย
หมาทั้งหมู ดู
ลูกสาวลูกชายเขาอยู่บ้านพี่
อ๋อบ้านนี้นะ ไม่รู้หมาหรือหมูเนี่ย
เออดูเลี้ยงดีมากเลยทั้งสอง
เลี้ยงดีมาก
อันนี้มันเป็นแก๊สปิกนิกอันนั้นมันแก๊สบ้าน
อ๋ออันนี้แกปิกนิกอันนี้ใหญ่เลย
เนี่ยแทนเรียกว่าถังแก๊สแต่ว่าเลี้ยงหมูถังแก๊สน่ะ
อ๋อ
ไอ้นวลทางใหญ่ไอ้นี่ทางปิกนิก
จ๊ะเอ
ใช่
มา อันเด็ดโอ้โหโอ้โห
เนนตุ๊บอยู่
ใช่
แน่นตุ๊บเลย
เออไม่มีใครปาน้องเดียว
โอ้มีใครพาเที่ยวโอ
คนแนนดูยัง
เช้าตอ้นเย็นนะป้าจะต้องพาไปร่อนที่คลองพร้าวหนึ่งรอบ
อ๋อเหรออ๋อ
คนแนนดูยังเลยเขาทิ้งแมวเขามีไอ้
วายเขาทิ้งน้องแล้วนั้น
เขาทิ้งแมวเขาจะป่าเดียวแล้ว
ได้ปะนู่นพานู่นมีไปไหม
นี่ไงนี่ก้า
<laughs>
พี่มาดูหมามันเป็นไงอ่ะมันตายอยู่หน้าบ้านบอกอีหานี่มึงรอบสองแล้วนะเด็กคนขายอยู่ไหน มันตายหาแล้วมึงไปจับมันเนี่ย
อืม
จริงตายพี่มันยังนอนอย่างนั้น
อืม
เล่นดื้อยังเล่นดื้อยัง สัญญาอยู่พี่
ไป
พี่พา
37
ไปแล้ว
ลูก
บาท
นะไปพี่ยัน
37 บาทครับ ได้เลย
หมาบ้านนี้เขาสมบูรณ์มาก
ดูกลมดิกเลย
<laughs> ไปไปแล้วนะพี่โป้บ๊ายบาย จ้าสวัสดีค่ะ ไปแล้วปีโป้ไปแล้วนะ ไปเราก็ไปกันจ้า
นั่นแหละบุฟเฟ่บุฟเฟ่
โอเค <laughs>
ดูไอ้แค่
เกาะช้างค่ะถึงแล้ว